สวัสดีครับ ทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง หนุ่มลูกทุ่งวัยมันราชัน Wannonam มาโดยตลอดนะครับ วันนี้เราก็มาเก็บบุญเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เขาเอาดินมาถม รอบๆบริเวณ รั้ววัดนะครับ แล้วก็ มันล้นนะครับมันล้นขึ้นมาเนาะ วันนี้เราก็จะมาเอาออกนะครับ ข้างๆองค์สมเด็จ สัมมาสัมพุทธเจ้าสมเด็จ องค์ปฐมพระพุทธเมตตานะครับ เราจะมาเอาออกนะครับ เพื่อจะไม่ให้มันเปื้อนรั้วนะครับ รั้วสีขาวนี่นะครับ ตรงที่ผมนั่งทำงานเมื่อกี้เนาะ ว่าเอาออกนะครับ เพราะว่าฝนตกมาแล้วมันเปื้อนแล้วมันเอาออกยากเนาะ เราต้องมาเอาออกก่อนที่ฝนจะตกนะครับ ดินนี่ครับเนี่ยที่มันติดอยู่นี่ครับ ก็ประมาณสัก10กว่าช่องนะครับเนาะ เราก็จะใช้ เกรียงนะครับ เกรียงที่เขาเอามาไว้ฉาบปูน หรือว่ามาก่อปูนนะครับเนาะเอามา แซะออกนะครับเนาะ เพราะว่าไม่มีเครื่องมือนะครับ เสียมก็ไม่มีจอบก็ไม่มี ก็เลยจำเป็นต้องเอาเกรียงนะครับ เกรียง เอามาแซะออก ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ8ช่อง8ถึง10ช่องนี่แหละครับเนาะ ก็นับอยู่ประมาณนี้อันนี้คือสมเด็จพระพุทธเมตตาครับอาคาร สมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาของเรานะครับ ก็เชิญชวนพี่น้องนะครับ มา เที่ยวมาชมได้นะครับเนาะ ที่วัดเทพทานอธิพร จังหวัดจันทบุรีอำเภอสอยดาว ตำบลทรายขาวนะครับ มา ชมวิว ชมทิวทัศน์อันสวยงามนะครับ ของวัดเทพทานได้นะครับเนาะ อันนี้ก็ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนาะ ก็ออกประมาณนี้ครับเนาะมันไม่ออกหมดเนาะถ้าเขี่ยแล้วกลัวมันเป็นรอยนะครับเนาะ ก็เลยไม่ได้เขี่ย ก็ถ่ายพี่น้องดูครับเนาะมันเสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้วครับก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ไว้เขามาปรับปรุงทีหลังนะครับเนาะเราก็ทำได้ เท่าที่เราทำนะครับเนาะเราไม่มีเครื่องมือเหมือน เขาเนาะ เอาออกให้ ประมาณหนึ่งเนาะ เพราะว่า เราก็ทำได้เท่าที่แรงเรามีนะครับ นี่ครับก็สวยงามแล้วล่ะครับเนาะรอฝนมันตกลงมาเนี่ยมันชาล้างไปเองเนาะตรงนี้เนาะ ถ้าเราไปเขี่ยตอนนี้ครับปู ทรายหรือนั่นมันเปียกนะครับเนาะ มันลอกง่ายครับ สุดท้ายก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ